ครับสวัสดีครับ พอดีว่าวันนี้เล่น iPad อยู่แล้วก็ไปเจอแอปตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Flipboard คือพอลองลองเล่นแล้วมันมันเจ๋งมากเลยนะครับก็เลยต้องต้องทำคลิปออกมาให้ดูเผื่อเผื่อแบบมีใคร แบบที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ เหมือนผมงี้แล้วเพิ่งมาเจออย่างนี้แบบโอ้บอกว่า แบบถ้าใช้ iPod หรือไอ iPod iPod Touch iPad หรือ iPhone ครับ แล้วไม่ได้เล่นตัวนี้นี่เหมือนกับพลาดอะไรบางอย่างเลยนะครับ แล้วก็ แอปตัวนี้เป็นแอปฟรีนะครับผมจริงๆก็เคยได้ยินมานานแล้วนะครับ Flipboard Flipboard เห็นก็ติด top อ่าดาวน์โหลดฟรีอยู่ประจำแต่ไม่ไม่ไม่เคยโหลดมาดูวันนี้พอลองโหลดมาดูแล้วโอ้โหนะครับ สุดยอดนะครับอ่าเรามาดูนะครับเนี่ยพอเข้ามาหน้าแรกของแอปก็จะมีให้เรา sign in ตัว เว็บที่เราใช้งานนะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองให้ให้ลองให้ดูสองตัวก็คือ Facebook กับ Twitter นะครับ ก็คือว่าแต่อันนี้ผมผมอ่า sign in ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองจะเปิดจะลองเปิดให้ดูเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นอ่าเราเปิด Facebook ปุ๊บอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้า นี่เป็นหน้า Facebook นะครับ หน้า Facebook เราเลือกได้นะครับ เลือกได้ ว่าจะเป็นอ่า new feed ของผมนะครับ หรือว่าเป็นเป็น wall ของผม หรือว่าเป็นเป็นรูปของผมนะอ่าอันนี้ผมเอา new feed แล้วกัน แล้วก็หน้าตาของตัว Flipboard จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ นี่นะครับ เหมือนเหมือนเปิดหนังสือครับ แต่ว่าไอ้หนังสือเนี้ยมันก็คือ มันก็คืออ่า มันก็คือหน้า new feed ของเราครับ ซึ่งการจัด layout ของ ตัวโปรแกรมเนี่ยทำได้ ทำได้สุดยอดมากเลยครับ ผมลองแล้วโอ้มันสุดยอดมากเลยเนี่ยลองดู อันนี้ก็จะเป็นพวก <laughs> อ่าเนื้อหาในฟีดหน้าแรกของผมมันประมาณนี้นะครับซึ่ง สมมุติว่าสมมติว่าพอเห็นรูปหรือเห็นลิงก์อ่ะสมมติพอเห็นรูปอย่างเงี้ยนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้ ปึ๊บเนี่ยครับมันก็จะมา สามารถคอมเมนต์สามารถอะไรได้ครับ สมมติว่าเจอลิงก์สมมติที่เจอลิงก์ที่เพื่อนหรือว่าเพจอะไรที่เราไปกดไลค์อยู่เราก็กดอ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็แบบพอกดปั๊บนี่แบบ แล้วถ้าถ้าเราอยากอยากอ่านตัวเต็มของเว็บก็กดอย่างนี้ขึ้นมา มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ คือแบบโอ้ผมโดนอะไรไม่รู้อ๋อโดนตัวคอมเมนต์ คือมัน มันสุดยอดมากเลยนะครับ นี่เรากลับไปหน้าเดิม Flipboard อ่ะอันนี้ก็กลับมาหน้าแรก เดี๋ยวเมื่อกี้ลองดู Facebook ไปเดี๋ยวลองดู Twitter บ้างนะครับใครสำหรับใครที่เล่น Twitter ก็สังเกตดูว่าปกติ ถ้าเราเล่น Twitter กับตัว อ่า Twitter Client ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น อ่า Twitter บน Android บน iOS หรือว่า พวกแอป Third Party ทั้งหลาย หรือว่าเล่นเล่นบนเว็บครับสำหรับคนที่แบบ อ่าลองสมัคร Twitter อาจจะคิดว่ามันน่าเบื่ออย่างเงี้ยเพราะว่ามัน การแสดงผลอะไรมันมีแค่ตัวหนังสืออย่างเงี้ยแต่พอมาเป็นตัว Flipboard เนี่ยครับสมมติว่ามีใครแบบโพสต์ลิงก์มา มันก็จะมีการ preview ให้เราดูอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราก็สามารถกดดูได้ปึ๊บเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับเหมือนใน Facebook เมื่อกี้ถ้าอยากอยากดูตัวเต็มก็กดข้างล่างเนี่ยครับอย่างนี้ อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ แล้วก็อ่ะดู Twitter นะครับ เนี่ยแล้วเปิดเนี่ยเป็นเหมือนหนังสือเหมือน เหมือนเมื่อกี้เลยมันสุดยอดมากเลยผมลองแล้วแบบอืมอย่างเงี้ย สมมติว่าเจอ สมมติว่าเจอคลิปเงี้ยครับคลิปคนโพสจาก YouTube ก็เล่นได้เลยครับ เล่นแต่ตัวใน Flipboard นี่เลยนะครับ คือมันแบบ คือสุดยอดมากเลย อันนี้วิดีโออะไรไม่รู้ใครโพสไว้ใน wall ผมใน wall ทวิตเตอร์ ก็ประมาณนี้นะครับ คือ ได้ลองแล้วมัน อ่าเรามาลองดูรูปแล้วกันนะ สมมุติว่า photo of you เงี้ยรูปรูปของผม ก็โหลดนิดนึงนะครับ ก็ความเร็วนี่ก็ขึ้นอยู่กับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Wi-Fi อยู่ อันนี้ก็เป็นรูปรูปผมนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งแบบ ลองแล้วแบบผมลองเปิดดูแล้วแบบการจัด layout ของตัว อ่า preview ในหน้าในหน้าเนี่ยครับ ในหน้าที่เราเปิดเล่นเงี้ยครับ คือแบบ มัน มันมันสุดยอดมาก มัน ผมเปิดมาแล้วแบบโอ้โหแบบเฮ้ยแอปฟรีมันเจ๋งขนาดนี้เลยเหรอ ยังไงวันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ใครสงสัยอะไรยังไงต่อก็ โพสต์ถามมาได้นะครับขอบคุณครับ